หยาบบ้างละเอียดบ้างมันต่างคนต่างตระกูลแันนี้เมื่อมาบวชอยู่ในธรรมวินัยนี้เรามาปฏิบัติตามพระวินัยเหมือนกันหมดเลยบับนี้ต่างคนก็ต้องดัดแปลงนิสัยใจคอของตนให้มันเป็นไปตามพระวินยัยนะให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าเรามันกิริยาหยาบอย่างนี้ก็จะหยาบอยู่นั้นเรื่อยไปเียไม่ดัดแปลงตนเลยอย่างนี้มันก็ขัดต่อวินยัยนั่นเนี่ยก็เราจะเป็นคนดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ได้ต้องให้เข้าใจอย่างนั้นเพราะนั้นการบวชนี่ที่ว่ามันเป็นการฝึกทั้งกิริยากาย การแสดงออกทางร่างกายก็ให้ละมุนละไมสงบสงเงีย<ม>เ่ยมเป็นการฝึกการพูดการจาให้มีระเบียบมไม่ให้มากเกินไปแล้วก็ไม่ไม่น้อยเกินไป<ม> <c oughs> แล้วก็พูดเรียบเรียบมไม่พูดตลกขันอง เหมือนยังครืหัดไม่พูดหัวเลาะเอิกอากอะไรไปทำนองนั้นนะมันมันไม่งามมันเสียกิริยาของสมณะสมณะแปลว่าผู้สงบอย่างนี้นะเราฟังเอาชื่อของเราที่พระพุทธเจ้าตั้งให้นั่นเนะ่ยเราสงบจริงหรือไม่ตามชื่อนั้นอนะ่ะ นี่มันต้องสำรวจขวดกาดูตัวเองนะเัีนงันว่าเรามาบวชในพระพุทธศาสนานี่นะออมาฝึกตนนะออให้เป็นคนละเอียดถี่ท่วนไปเรื่อยๆือยนั่นแหละเพราะว่าการฝึกตนให้เป็นคนละเอียดถี่ท่วนไปอย่างนี้นะมัน มันทำให้กิเลสน้อยเบาบางออกไปจากกิจใจมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเรามาฝึกโดยไม่มีผลตอบสนองอะไรเรามาฝึกจัญญามรายาทให้ตรงไปตามระเบียบของธรรมของวินัยอย่างนี้มันมีผลโดยทางอ้อมทำให้ มานะทิฏฐิเนี่ยมันเบาบางไปจากกิตใจคนมีมานะหมายความว่ามีจิตใจกระด้างกระเดืองไม่อ่อนน้อมต่อธรรมต่อวินยัยคนถือมั่นในความเห็นของตัวเองก็เช่นเดียวกันนั่นแหละมักจะฝ่าฝืนระเบียบ ธรรมวินัยทำตามความเห็นของตัวเองอันนั้นไม่ถูกต้องอันนั้นการที่เราทุกคนมายอมตนลงปฏิบัติตามทมตามวินัยนี่มันจึงเป็นการบันเทามานะความ กระด้ากระเดืองอันนั้นลงได้บันเทาทิฏฐิความถือมั่นในความเห็นของตัวเองลงไปได้ถ้าเรายอมปฏิบัติตามธรรมวินัยความเห็นของตนบางอย่างก็ตรงต่อธรรมต่อวินัยอันนั้นก็ไม่ลำบากแหละแต่บางอย่างมันไม่ตรงตามธรรมตาม,ตาม,ตามวินัยมันต้องได้ดัดแบบนี้นะ อันเป็นอย่างนั้นไม่อยากทำก็ต้องทำไม่ไม่อยากทำก็ต้องทำต้องน้อมตนลงสู่ธรรมสู่วินัยไม่ไม่ต้องกลัวเสียเปรียบเสียเรียบอะไร ดังนั้นผู้ที่เป็นนักบวชนะได้น้อมตนลงสู่ธรรมส่วินยัยก็จึงเป็นผู้สงบระงับถึงแม้จะอยู่ในวัยหนุ่มอยู่ในวัยคนองแต่เมื่อมาดัดตนลงให้เป็นไปตามธรรมตามวินัยแล้วเก็เลยกลายเป็นคนสงบสงเงียมไม่คึกคนองเลย ตามธรรมดายังหนุ่มแน่นนี่จิตใจมันคึกขนองร้องรำทำเพลงกระโดดโลด,ดเต้นอะไรต่ออะไระเพลิดเพลินไปตามหรสกครบเงินหมู่นี่เนี่ยทีนี้เมื่อผู้เราเข้ามาบวชในภรษษษะานสนานแล้วมาดัดตนเข้าไปตามธรรมตามวินัยนี่มันก็สงบจากเรื่องหมู่นั้นได้ เรื่องคึกขนองต่างๆหมดนั้นนั่นเนี่ยมันจึงเป็นอุบายบันเทากิเลสตัณหาให้น้อยเบาบางออกไปจากกิจใจนี่เรื่อยๆไปถ้าจะว่าในหนึ่งแล้วก็เป็นการสนับสนุนสมาธิภาวนาแน่นอนเลย เมื่อเคารพในศีลในวินัยแล้วมันก็ทําให้กิเลสส่วนหยาบๆนั้นมันบรรเทาลง,างายังแต่กิเลสอย่างกลางมันนี้เมื่อเพ่งจิตเข้าไปกิเลสอย่างกลางระงับลงจิตมันก็รวมลงเป็นหนึ่งได้อย่างนี้นะนั้นจึงว่าศีลอบรมดีแล้ว ยอมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มีสมาธิเป็นอานิสงส์นั่นแะสินที่อารมดีแล้วนะมีสมาธิเป็นอานิสงส์ก็ทำใจให้สงบตั้งมั่นลงไปต่อบุญต่อคุณนี่นั่นแหละจึงว่าอานิสงส์แห่งการรักษาศิน ก็คือสามารถทำใจให้สงบเป็นสมาธิได้นี่แหละอันนี้อาน,นิสงส์แห่งการการทำสมาธิทำจิตใจตั้งมั่นลงไปแล้วมีปัญญาเป็นอานิสงส์แบบนี้เพราะจิตที่ตั้งมั่นแล้วมันก็ต้องเกิดปัญญานี่แหละ เกิดปัญญาความรู้จริงเห็นแจ้งเห็นอะไรก็เห็นแจ้งรู้อะไรก็รู้จริงลักษณะของปัญญาเป็นอย่างนั้นลักษณะของโมหะความหลงนั่นรู้อะไรก็รู้ไม่แจ้งเลยเห็นอะไรก็เห็นไม่จริงมัวมัวอยู่นั่นแนหะเหมือน ตาของคนเรานี่แหละถ้ามันเกิดเนื้องอกขึ้นมาเป็นฝ้าปิดบังแก้วตาแล้วตามัวมองอะไรก็ไม่เห็นชัดเลยเป็น่งนั้นนะจิตใจของคนเรานี่ก็เหมือนกันนะเมื่อปล่อยให้อวิชชาตันหามครอบงำแล้วมันมัวไปเลยคิดอ่านอะไรก็ไม่ออก อา้าวท่านสอนให้พิจารณาให้เบื่อหน่ายในสังขารร่างกายอันนี้อย่างนี้แล้วก็ไม่เบื่อหน่ายสักทีนี่พิจารณาไปในมันก็เฉยๆเรื่อยๆไปไม่เห็นมันตรงไหนมันจะเป็นหน้าเบื่อหน่าย,น,น,ยนั่นแหละก็เนื่องจากความไม่รู้แจ้งนั่นเองนะมันถึงไม่เบื่อหน่าย ดังนั้นนะทุกคนให้พิสูจน์ตัวเองให้ได้เพ่งดูจิตใจตัวเองว่ามันมีอะไรมาหุ้มห่ออยู่นี่ทำให้มัวหมองมีหรือไม่มันก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนแหละที่จะต้องฝึก ไม่มีใครที่จะมาฝึกให้พระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ดีท่านก็เป็นได้เพียงที่หนทางให้เราเดินตามเท่านั้นเองเมื่อเราไม่เดินตามแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเมื่อเราไม่เดินตามแล้วเราก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางเท่านั้นเอง ผู้ใดดำเนินตามผู้นั้นมันก็ถึงจุดหมายปลายทางได้เมันเป็นงั้นเหมือนเหมือนการเดินทางโดยเท้านี่แหละออกใครหยุดอยู่แนละ้วไม่พยายามเดินมันก็มันก็นานถึงเนะยนานถึงปลายทางไนงะอย่างนี้ะหยุดอัสนมนานแล้วยังค่อยไปเดินเดินไปหน่อยหนึ่งแนละ้วค่ไปหยุดอัสนานอย่างนี้นะ มันก็นานถึงอะผู้ที่เขาเดินไม่ถอยหยุดพักก็หยุดพักนิดหน่อยพอหายเหนื่อยแล้วก็เดินต่อีมันก็ถึงจุดหมายปลายทางได้รวดเร็วด,ดีอันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละเมื่อได้มีศรัทธา ลงทุนฝึกตนเข้าไปแล้วอย่างนี้ก็พยายามฝึกตนเรื่อยไปไม่ให้ท้อถอยเรียกว่าไม่ถอยหลังบุกหน้าเลื่อยไปอย่างนี้แหละไม่ถอยหลังถึงแม้ว่าเราจะหยุดพักก็หยุดพักไปชั่วขณะหนึ่ง เช่นอย่างว่ามีธุระอย่างอื่นที่เราจะต้องคิดจะต้องทำเอาอันนั้นก็พักไปชั่วระยะหนึ่งเมื่อคิดอ่านการงานเหล่านั้นลุล่ลวงไปได้ด้วยดีแล้วก็วกเข้ามาหาการฝึก,กจิตอทำอยังไงจิตมันจะตั้งมั่นลงไปทำยังไงจิตมันยังจะับห่องใส นีแเราก็ทำลงไปแล้วอันนี้จิตมันจะตั้งมั่นได้ก็โดยอาศัยความอดทนเป็นพื้นฐานอาศัยความอดทนหนึ่งอาศัยการเพ่งหนึ่งนี่การเพ่งนี่ก็สำคัญไม่น้อยนะเอาเพ่ง อยู่ภายในนี่ขณะที่เราเพ่งอยู่นั้นจิตมันก็ตั้งมั่นลงได้เ,ออเพราะว่าการเพ่งนี่คล้ายๆกับกไปข่มจิตเอาไวออ้ไม่ให้มันคิดไม่ให้มันปรุงแต่งอะไรขึ้นมาอย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเพ่งจิตแลาต้องฝึก การเพ่งอย่างว่าเนี่ยมันก็ลำบากอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะแต่เราก็สู้ดีกว่าปล่อยให้จิตใจมัวหมองเป็นทุกข์ิ้นลนกระวนกระวายไปตามเรื่องไม่เป็นสาระแก่นสารอันนั้นมันทุกข์ไปนานเหลือเกินะทุกข์ในโลกนี้ยังไม่แล้วก็ไปทุกข์ไปในโลกหน้าต่อไปอีก มันต้องคิดคำหนึ่งอย่างนี้ให้เราทำความเพ่งเพียนเพ่งเพียนิดดวงจิตอน,นีรอยู่ในปัจจุบันนี่ถึงว่ามันจะยากลำบากอย่างไรอย่างนี้มันก็ไม่เหลือวิสัยมันก็ลำบากไปได้ชั่วระยะหนึ่งทีนี้เมื่อฝึกจกิตให้ตั้งมั่นลงไปได้แล้วมันก็สบายไปแบบนี้นะอืมัมน มันติดนิดสัยอ่ะนิสัยชอบสงบอย่างนี้นะฝึกให้มันชอบสงบให้มันตั้งอยู่ในความสงบได้แล้วมันก็ถึงแม้ว่ามันจะเผลอจิตจะฟุ้งซ่านไปได้ชั่วขณะหนึ่งมันรู้ตัวแล้วมันก็มุ่งต่อความสงบเป็นที่ตั้งของเก่าเพราะว่ามันเคยริมรสแห่งความสงบมาแล้ว ว่าความสงบนี่มันเป็นสุขอันสดใสจริงจริงมีรสชาติกลมกล่อมจริงจงดังนั้นมันจึงไม่ลืมไม่ไม่ลืมความสงบทางใจถ้ามันถอนไปก็พยายามทำให้มันสงบขึ้นมาธรรมดาผู้รู้จักรสชาติของความสงบอันเกิดจากสมาธิว่ามันเป็นสุข มากอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ลดละความพยายามพยายามเพ่งจิตให้มันได้รับความสงบตามเป้าหมายที่เคยทำมา <Yeah. S 1> เมื่อเป็นเช่นนี้คนผู้นั้นก็ไม่ไม่เสื่อมจากสมาธิ <Yeah. S 1> เมื่อไม่เสื่อมจากสมาธิกิเลสก็ครอบงำไม่ได้ อันกิเลสครอบงามจิตใจของคนนั่นนะก็เนื่องมาแต่ใจมันถอนจากสมาธิแล้วมันก็เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ต่างๆามีความคิดความวิตกวิจาร์ไม่หยุดไม่ย่อนหาความสงบไม่ได้นี่อันนี้นะมันเป็นมูลเหตุที่ให้กิเลสมันครอบงามได้ ถ้าบุคคลมาเพ่งจิตนี่อยู่รู้จักห้ามจิตของตนได้อย่างนี้นะกิเลสครอบงำไม่ได้เลยครอบงำไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนให้พึงพยายามไม่ว่าคฤรืหัดไม่ว่านักปวดพูดถึงความทุกข์แล้วกว็อันเดียวกันเอามาทุกข์ใจอย่างนี้นะ ก็เพราะใจไม่สงบนั่นแหละมันจึงเป็นทุกข์ใจ <c oughs> ถ้าใจสงบลงไปแล้วเป็นคฤืัสถ์ก็สบายเป็นนักบวชก็สบาย <c oughs> มันอันเดียวกัน <c oughs> ในระหว่างคฤหัสั์กับนักบวชนั้นมันแตกต่างกันแต่เรื่องวินัยเท่านั้นแหละ <c oughs> วิัยของพระภิกษุ นี่มันละเอียดละออมากกว่าวินัยของชาวบ้านอย่างนั้นจะพูดถึงเรื่องธรรมะแล้วอันเดียวกันเพราะอันเดียวกันนั่นแหละท่านผู้ครองเรือนทั้งหลายแต่ครั้งพระพุทธเจ้านั่นท่านจึงสามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ ไม่ใช่บรรลุได้แต่พระสาวกเท่านั้นผู้ครองเรือนก็มีสิทธิ์บรรลุโสดาจากิทาคาอนาคาได้เมื่อสำเร็จอนาคาแล้วอย่างนี้ไม่ออกบวชก็มีครองเรือนไปอยู่นะจนตลอดหมดอายุสังขารแต่ว่าหากทำตัวเป็นคนผู้เดียวพระอนาคามีเพราะตัด สังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการนั้นขาดออกไปแล้วหือว่าตัดการมราคะขาดออกไปจากกิตใจแล้วดังนั้นถึงไม่บวชอยู่เป็นครือขัดก็อยู่ทำตัวเป็นคนผู้เดียวเป็นองนั้น <c oughs> ไม่เกาะเกี่ยวกับเพศตรงกันข้ามนี่แหลพะพราะฉะนั้นยังว่า พูดถึงคุณธรรมแล้วอันเดียวกันในระหว่างเครอหอัดกับนักบวชของดำเนินสายเดียวกันเลยดังนั้นให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจลงไปถึงอย่างไรเราต้องได้มาปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญานี่อยู่ดีๆนี่แหละ จึงจะพ้นทุกข์ไปได้ออถ้าผู้ใดยังไม่ได้มาปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญานี่เราพ้นทุกข์ไม่ได้เลยเที่ยวเกิดเทีเ่ยวตายอยู่ในวตาสสงสารอันนี้แหละไปเรื่อยๆแต่เราก็มักเสวยทุกข์นั่นแหละมากกว่าเสวยสุข <c oughs> ดังนั้นนะ มันจะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาอันนี้เราไม่ต้องอ้างนู่นอ้างนี่อะไรดะไม่ต้องอ้างว่าเป็นคฤหัสถ์มีธุรการงานมากไม่มีเวลาที่จะได้ปฏิบัติ <c oughs> ไม่ควรจะไปคิดเห็นอย่างนั้น เพราะการสำรวมกายสำรวมวาจาไม่ให้ล่วงพุทธบัญญัติใครก็ต้องทำกันเหมือนกันหมดสำหรับผู้ที่เป็นสาวกเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าเคารพต่อพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้าจริงๆเคารพต่อพระธรรมคำสอนอย่างแรงกล้าจริงๆอย่างนี้นะเคารพต่อพระสงฆ์สาวก อย่างมากมันก็เป็นเหตุให้เราเราได้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานี่ไปเพราะความเคารพอย่างแรงนั่นเนอะโดยเฉพาะเคารพในพระพุทธเจ้านั่นเะเพราะพระองค์เป็นเจ้าของศาสนาถ้าเมื่อไม่เคารพ ในพระพุทธเจ้าแล้วมันก็ไม่เคารพในพระธรรมไม่ฝึกตนให้เป็นไปตามพระธรรมนั้น<อ>บางคนก็มีความเห็นผิดเป็นชอบไปเมื่อไม่เคารพในคำสอนอนยะ่างว่าเห็นว่าตายแล้วศูนย์บอกอย่างนี้นะโลกหน้าไม่มีนรกสวรรค์นิพพานไม่มีนี่เลยว,ว่าความเห็นมันออก นอกพระพุทธาศาสนาไปแล้วดังนั้นเราต้องพยายามฝึกใจของตนให้ตรงต่อธรรมต่อวินัยให้ได้และเราก็จะเป็นผู้เจริญด้วยบุญ้วยกุศลเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ได้บรรลุวัคผลธรรมวิเศษในการต่อไปดัง กล่าวมาขอยุติลงเพียงเท่านี้